สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำในส่วนของตัวสมุด Note เวอร์ชันใหม่ล่าสุดบนแท็บเล็ต HUAWEI นะครับซึ่งจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์รวมถึงการออกแบบ UI ที่สวยขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าก็การใช้งานที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูกันว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชันอะไรแล้วก็ทำอะไรได้บ้างครับเรามาดูเรื่องของตัวเวอร์ชันก่อนนะครับไปที่การตั้งค่าตัวแท็บเล็ตก่อนนะครับตัว Note ก่อนนะฮะแล้วเกี่ยวกับเวอร์ชันจะเป็นเวอร์ชัน 12.4.2.245 นะครับเป็นเวอร์ชันนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ตามนี้เลยนะครับอย่างแรกเลย หนึ่งเลยคือหน้าสมุด Note ทั้งหมดนะครับมันดูแบบ clean ตาขึ้นนะมันดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับแล้วเวลาเราบวก Note ใหม่ขึ้นมานะฮะ มันก็จะมีให้เราเลือกหน้าปกนะครับก็จะมีทั้งกำหนดเองเรียบง่ายรูปแบบคลาสสิกภาพประกอบทิวทัศน์นะฮะเราก็เลือกได้เลยนะฮะจะแบบไหนนะครับจะเอาแบบคลาสสิกก็ได้หรือจะเอาแบบภาพประกอบก็ได้นะฮะ แล้วก็เลือกในส่วนของตัว รูปแบบกระดาษก็จะมีให้เลือกนะครับจะแบบไหนเราก็เลือกได้เลยนะฮะ ก็มีให้เลือกนะครับสีก็เลือกได้นะครับ อันเดิมมันก็เลือกได้พวกสีพวกรูปแบบกระดาษนะครับมันก็เลือกได้เหมือนกันแต่ว่าในส่วนของตัวผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดูแบบว่าใช้งานดูง่ายขึ้นดูดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ โอเคผมเลือกเป็นสีเบจแล้วกันนะฮะโอเคนะครับคราวนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกอย่างหนึ่งนะก็คือในเรื่องของตัว Gesture นะครับเราแตะที่จุด4จุดมุมบนขวานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดจะมีคำว่า ท่าทางสัมผัสด่วนตรงนี้ครับเดิมมันจะปิดอยู่นะครับให้เราแตะนะฮะ เนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่าเวลาเราเขียนข้อความผมยกตัวอย่างเช่นเขียน ทดสอบผมอยากจะลบข้อความก็ใช้2นิ้วแตะที่หน้าจอถ้าใครใช้ iPad จะคุ้นชินนะฮะแล้วถ้าจะเรียกข้อความกลับมาก็ใช้3นิ้วแตะมันก็จะย้อนข้อความกลับมานะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวระวงข้อความปุ๊บเราสามารถที่จะแปลงเป็นภาษาไทยแล้วแทรกลงมาได้เลยเห็นไหมฮะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกง่ายนะครับและสิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวนี้นะครับมันจะเป็น Note Replay ขณะที่เรา จด Note เราสามารถบันทึกเสียงเข้าไปได้นะครับบันทึกเสียงสมมติอาจารย์กำลังสอนอยู่สามารถบันทึกเสียงอาจารย์สอนได้นะครับแล้วคราวนี้เวลาเราจดไปช่วงหนึ่งฮะช่วงที่อาจารย์พูดช่วงเนี้ย เรามาดูย้อนหลังเฮ้ยมันตกหล่นหรือเปล่านะครับเรามาดูกันเลยนะครับในส่วนของตัวเมื่อมีเสียงที่อาจารย์หรือว่าเสียงที่พูดเข้ามาเนี่ยฮะมันก็จะมีข้อความตาม อาจารย์พูดช่วงไหนข้อความก็จะขึ้นช่วงนั้นเลยนะฮะอันนี้เรียกว่า Note Replay เห็นไหมครับเนี่ยข้อความเส้นมันก็ขึ้นตามมาดังนั้นเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเสียงอาจารย์พูดช่วงเนี้ยเราจดผิดไหมอะไรตกหล่นไหมเราสามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้นะฮะเวลาบันทึกเสียงเนี่ยข้อความมันก็จะซิงค์กันกับเสียงช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ในตัว Note สีฟ้านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ผมมาแชร์นะครับมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบกันนะครับสำหรับใครที่บอกว่าใช้รุ่นอื่นที่ยังไม่อัปเดตก็ทักมาหาผมได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผม ส่งลิงก์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดให้ดาวน์โหลดกันนะครับก็คลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ